กะสบายดีป้าลุง FC ทุกท่านเบิดสมองสุขบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวกะกะสบายดีมื้อนี้มาพบมาสอกับต้องแม่กะลาวิ่งค่ำป้าลุง
มื้อนี้เฮาสิไปไส
ไปเฮือนโมวี่ป้าลุง
ไปเบิ่งเฮือนโมวี่อีกแล้วพี่น้องจ้า
แม่น
เดี๋ยวสิพาไก่ไปกับคิงคำเนาะ
ปะ
ไป บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องจ้า
แม่น
โอ้คิงคำ เป็ดแม่ใหญ่
พาเรามา
พากันเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อน ต้องใช้เพิ่นอยากเลยได้นี่เนาะ เป็ดแม่ใหญ่ กำลังหลั่งออกมากินอาหาร โอ้พี่น้องย่างออกมาหลายหลาย เพิ่นเลี้ยง เป็นรุ่นเป็นรุ่นพี่น้องเป็ดเพิ่นกำลังใหญ่ มีแต่เป็ดแต่ไก่ทำแม่พี่น้องย้ายอยู่
มันไปอยู่พุ่น
จีวัน ไปสายลูกจีวันสิไปสาย มาพี่ขี้ข้ามไป
มันไปเก็บมาคู่
โอ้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  บรรยากาศสบายดีป่ะลุงนะแม่ลูก น้องคำน้องคำ
ใช่ ลอยป่าดุง
สบายป่ะลุง สบายดีป่ะลุง ไปกินคำ ไปกันโมวีกันเฮา อยากมาทางหลังบ้านพี่น้องเพราะว่าทางหน้าบ้านนะ ไงง่องพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นหลาย
ถ่ายคลิป
บรรยากาศเนี่ยมันแรงทงไห่ทงหน้าพี่น้อง
ว้าวงัวมาหลายลูก
อ้างัวไปคือหลายแท้นี่ <laughs> กลับไปขายนี่ก็จะโตสองโต
ขายซื้อโทรศัพท์
หอยขายซื้อโทรศัพท์เหาะไปแล้ว ความฝันของนาง ความฝันของโมวีพี่น้องเฮือนงามน้องโมวี
ว้าว
มาวันนี้แอมแล้วละจ้า โอ้แอมสิแล้วเลยเนาะ ซอยกันแอมบ่ สาบน้ำตี
บ่สาบพาดมันหมูอยู่
อ่า
สวัสดีพี่น้อง
โอ้ยสาบคานเฮือน
มันเกี่ยว
สบายดีพี่น้อง
โอ้
กินข้าวกันมา
มาวันนี้แอมสุดแล้วพี่น้องจ้าแล้วแล้ว
แล้ว
พี่น้องเพิ่นมาซอยเนาะ
มีลูกหลานมาซอยเนาะ
แม่นลูกน้องของเงิน น้าเพิ่นมาซอยสองคนสามทั้งลูกยายให้เนาะ
สามคนสี่คนมันคือ
สี่คนทั้งอัน พ่อของโมบ่ใหญ่โมวี โอ้ความฝันเพิ่นพี่น้อง
ลูกเป็นหลานมาแล้ว
แม่น <laughs> แล้วไปอีกขันหนึ่ง อ่ะวงกบใหญ่ได้สามมือได้สิตั้ง
ทางเบิ่งยันมืออื่นเนาะเพราะว่ามือนี้มันขับเลย
อ๋อ คิดได้แล้วบ่ว่าสิตั้งห้องใด
อาจจะตั้งห้องนี้แหละ
ห้องนี้
เพราะว่าห้องบริษัทประตูนี่เนาะมันก็
อืม
โล่งไปเลยนะคิดว่า ก็คือสิบ่มีประตู
ประตูใหญ่นะ
แม่
แม่ประตูใหญ่อันนี้เป็นสองบานเนาะสองกีบพี่น้อง แล้วสิตั้งตรงนี้เนาะ
แต่สิตั้งที่ว่าสิตั้งห้องนี้
อืม
ตั้งวันตั้งแบบนี้ก็ได้
ฮะ
เข้าไปเลย
ตั้งชิดเสามาพี่
บ่ตั้งสิตั้งบ่ตั้งโต๊ะพี่ห้องนี้ตั้งสิก็ได้
ฮะเออแต่สิตั้งซิดมาฟรี
มันเข้าไปก็ได้เกี่ยว
เอามือ
นั่นมันก็ยังยิงกันอยู่ดี
เอาของบริษัทประตูคือว่าทางนี้
ตะปูก็ได้มาทางลูก มันโล่ง
ได้
หืม
พัดบ่ได้อัดเลยมันปล่อยโล่งเบี้ยนเลยได้ ตั้งได้อยู่ไงครับ
อืม
ตั้งโล่งของเฮาบริษัทบ้านเขาคิดว่าได้
อืม
เฮาใส่แต่ตัว
บ่ว่านี่นะมันเป็นป่องเสิงกันหั่นเด้ แม่น
ซึ่งก็บ่เป็นหยังบ่มีประตูเด้
อันนี้มันก็เห็นกลัวประตู
เพราะว่าเฮาบ่ได้แอมขึ้นนะ
เออบ่เออบ่แอมจักดีเลยบ่
บ่แอมได้ที่ละจง
เออจงมานี่เลย
พื้นลวดเลย
ว่าสิจงลงไปเลย
อ๋อ
บัด
เดี๋ยวเฮาบ่ได้ใส่
ห้อง
อย่างตัวนี้สิเป็น
น่าเห็นบ่เอาเลี้ยว
คืออยู่
อันตอนนั้นก็เป็นเฮือนครัวเนาะเขาแม่นว่าได้เงินมาหนากะ
เป็นโคไปเลย ก็เลยว่าจะไปใส่ประตู
แม่นแล้วแต่พี่น้อง ผู้เพื่อนตามใจคนอยู่ <laughs> เขาก็แค่แบบว่าเออบอกเพิ่น
ได้จังว่าฟังเบิ่งของตามมึงหลายคนนั่นแหละ
ถ้าสามนี่ก็เนาะ สาบแล้วก็แอม
เอาเรื่องเฮือนช่วงนี้เอาเช้าเลย
อย่างเงี้ยนอนเนี่ยนั่งเอา
ลูกสาว
เช้าเล็กสบาย เช้าเหลี่ยมเลย
เล็กเหลี่ยมก็มีเลย
เล็กเหลี่ยมก็มี
เท้าเล็กนะ
มันปลูกอันนั้นเด้อันข้านเพิ่นมันอันนั้นเขาเพิ่นรู้จักเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้อง รอบนอก
ยัง ลูกคนเดียวเดี๋ยวแฮะ
เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันรอบๆเนาะความฝันเพิ่น เห็นแล้วก็ดีใจชื่นใจนะพี่น้องเอ้ย เห็นพี่เห็นน้องได้ก็ดีใจนำเพิ่น แอมแล้วอีกบ่นานพี่น้อง ก็คือสิสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะคอยแอมไปเทื่อละขั้นตอน บริเวณนี้ หลังจากที่เพิ่นแอมแล้ว ได้สำนี้ สูงเติบไปได้พี่น้อง เพิ่นแอมได้สูงแล้ว โมวี่ไปใส่
ลุยไป เพื่อนหมอบ้านนอก
เพื่อนมาบ้านนอกเพิ่นไปหยังเพิ่นเล่นบ่
เล่น กับหมอบ่เห็น ทำมาบ่ได้อยู่เพื่อนดอกอะไรนะ
อ๋อแต่ด้านนี้เจ้าก็บ่ได้ใส่หน้าต่างเหรอ
บ่
เป็นห้องไปเลย
ก็เป็นห้องไปเลยใส่แต่ทางหัว
เทคานก่อน
เทอ๋อสิเทข้านอีกข้านหนึ่ง
คานไต่ลงกบ ลงกบ
เทข้านทั้งเทิง แม่นแม่น FC เพิ่นก็แนะนำมาอยู่อะเทข้านลุ่มข้านเทิง
แล้วก็ตัวนั้นก็สิเทข้านแล้วก็สิกอดทึบขึ้นเลยแบบกันนี่มันเป็นห้องเด้
อืม
ด้านหน้าบ่ได้
อุ้ย 500ก้อนก็คือว่าได้หลายเนาะ 500-600เนาะ
หลาย ได้หลายบ่
เออ
เพราะว่า500ครับ
อีก 500ก็เนาะถ้าแม่นได้ก็อีก500ก็เกือบพอไปพู้นจ้ะ
มาใส่ลงกบนะ
แม่นหนังแรกนั่นน่ะคือ ขนาดอีก500ยันพออยู่
บ่พอ
บ่พอก็
พอมันสูง
บ่พอก็เกือบเกือบ
พอมันจะสูงข้างหน้า
บ่แล้วทางหน้าก็จำนี้แหละเฮ้ย
สูงแล้วมันจะเป็นสีซ้ำนี่ สุดเสาเลยแหละ
หืม
ข้างหน้าก็สุดเสา
ทางหน้าก็ก่อสำคัญนี่แหละ
สุดเสาเลยบ่
ชุดเช้านี่แหละนี่ก่อสำคัญ
อืม
แล้วเราก็ตัดหลังคามันนำเด้อ
อันนี้มันใกล้ครึ่งอะไร
แม่น
เนาะ
แม่นแหละ
มันใกล้ครึ่งอะไร
แต่ว่ามันยังแพงตันอยู่เด้ ตัวนี้ก็แพงตัน
พอยังยอง
ตัวนี้ก็แพงตันเนาะ
นี้
แทงตันตัวนี้กับตัวนั้น
แล้วก็ตัวนี้ก็แพงตันนี่ข้างหน้านี่ก็สามารถตันนะสิใส่
แม่นทั้งหน้าเบิดบ่ฮอดบ่ร้อยนี่ อาจสิบ่ฮอดเฮาว่ะ
6-70 ก่อนแต่แล้วบ่ฮอดร้อยก็ยังหน่อยนะ
เนาะ แม่นแพงตัวหน้าเด้พี่น้อง
แล้วก็ตัวนี้ก็บ่หลายปานใดดอกเพราะมัน
แค่แม่นว่ามีอันงบอีกก็ประมาณ500ก็เกือบไปพุ่นเลยเนาะ
แม่น
หรือว่า500 600นะพี่น้อง
ประมาณ500นี่ค่ะ
หกเนาะ
เผื่อพ่อใครเป็นว่าบ่พ่อก็ได้นะเผื่อหัน
เออก็บ่ได้เปลืองเลยเนาะดิดอีด
แม่น
พันก่อน พันปลายเนาะ
ประมาณหวังพันปลายหน่อยๆนี่แหละประมาณ
รวมไปเซ็ตก็สิประมาณ1,500เนาะ
แม่น
อืม
ประมาณนี้
ประมาณ1,500พี่น้อง ก็เบ็ดเสร็จเนาะ
ที่คานไหลคานเหาะเบิด
เล็กแล้วบัด
อืม
เล็กเบิด
เล็กเล็กแค่เส้นหนึ่งเส้นครึ่ง
อืม
ก็ใส่คานเล็กใส่คานเนาะที่คาน
เพราะว่าข้างมันเขาก็ได้
พอมันแข็งแข็งกว่ากันนะ
อืมหาใส่เหล็กหลายเนาะ
เขาก็ใส่เล็กนำ
ใส่เล็กบ่
ก่อนอื่นก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆ
ขอบคุณคุณแม่หลายเด้อ
ที่ช่วยสร้างความพันให้เห็นมาเป็น
ให้เป็นลูกเป็น
เห็นแต่ละมื้อเนาะ
ดีมีแฮง
แต่ละมื้อดีขึ้นดีขึ้นพี่น้อง
ให้เงินลูก
พึ่งพาอาศัยเนาะคันแม่นว่าบ่มีบุญคุณแม่มาค้ำก็คือสิบ่มีซำนี้นะลูกหลานก็ขอบคุณ
ดีใจหลายบุญจักหลายว่า
แม่น
แม่
ดีขึ้นอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งพี่น้อง
อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีแล้วให้เบิ่ง
ให้แม่
แม่นเพิ่นก็คือสิดีใจนำพี่น้องเพราะว่า
ลูกหลานก็ดีใจหลาย
ดีใจหลายเว้าบ่ได้
แล้วก็ขอบคุณทั้งเจ๊เกาเหลานำกันถ้าบ่มีเจ๊เกาเหลาก็คือสิบ่เห็นนะ
ทั้งเจ๊เกาเหลา
แม่นสภาพนี่เนาะ
บุญเนาะก็ขอบคุณคือ
โดย
จักสิว่าได้แม่เอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งลูกหลานก็ดีใจหลายได้แต่ขอบคุณให้อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจน
บ่จัก
โดยสาธุ
สุขภาพแข็งแรง
โดย
เด้อคุณแม่เด้อ
เบิ่งแยงลูกหลานนี่แหละ
แม่น
แต่เพิ่งใบบุญแม่ก็ดีใจคันมันบ่มีใบบุญมาค้ำก็คือสิบ่มีซำนี้
แม่นนะแค่เฮาเห็นก็ยังตื่นเห็นตัวจริงนะแฮงก็ดีใจพี่น้องจากที่แบบว่าบ่ได้แอมขึ้นจักดีเนาะ
จักสิว่าแน่ๆแหละ
บ่จักหลายบ่
ดีใจหลาย
เห็นไหม
เห็นเป็นลูกเป็นหลานขึ้นมาสำนี้ก็
แม่น
ภูมิใจขนาด
แบบสำหรับว่าแอมในห้วยก็30%เลยเนาะ อัน70%เลยเนาะพี่น้อง
ยังบ่หลาย
ยังว่าหลาย
เขาไล่คลิปหนึ่งหมื่นหนึ่งเขายังบ่ได้
นี่
แต่ว่าบ่
ค่าจ้างนะ10,000โอ้
จ้างเขาโอ้ว่า10,000เขายังบ่อยากเฮ็ด <laughs> จ้าง
บ่เฮ็ดก็
น้องและซุ่มเขามาเฮ็ดซอยเนาะน้องนุ่งมาซอยกับลูกหลานมาซอย
เนาะ
แล้วได้อยู่
แม่นมีแต่คนซอยดอกพี่น้องบ่ได้จ้างได้วานบ่ได้จ้างวานเอา ต้มไก่สู่กิน
ขอบคุณเขาลูกน้องลูกลูกหลานๆก็ได้
โดยมีแต่น้องนุ่งแล้วก็ลูกหลาน
ลูกหลานมาซอยขอบคุณคือกันให้อยู่ดีมีแรงเหยียบตะปูเด้อแปลงงานถึงไหน
เอาล่ะพี่น้องลาเลยพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
อยู่ดีมีแรงจ้า
สบายดีพี่น้องแล้วก็ FC ทุกท่านนะพี่น้องให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องไปละจ้า